ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยน้ำมันราคาค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมากๆเลยนะครับ มีช่วงหนึ่งตัวผมเองเคยเติมน้ำมันลิตรละ 45 บาทครับเพื่อนๆ ก็ดังนั้นณช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยคนจึงให้ความสนใจรถยนต์แบบชนิดใหม่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเอง หรือว่ารถยนต์ไฮบริดเองนะครับ อย่างเช่นรุ่นใหม่ๆตอนนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับตัว Honda HR-V เนี่ยก็ทำมาเฉพาะตัวไฮบริดใช่ไหมครับ แล้วก็ Civic เนี่ยก็มีไฮบริดด้วย ในฝั่งของตัว Toyota เองรุ่นต่างๆเนี่ยก็มี รถยนต์ไฮบริดให้เลือกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวผมเองนะครับมีโอกาสได้ใช้งานตัว Toyota C-HR นะครับมาประมาณ 3 ปี ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็อยากจะแชร์ข้อมูลอยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการใช้งานรถยนต์ไฮบริดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใช้งาน Toyota C-HR มา 3 ปีเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับ สำหรับตัว Toyota C-HR นะครับก็จะเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ 1.8 เนาะสำหรับตัวที่ผมเลือกมาตอนนี้นะก็จะเป็นตัว HV High นะครับตอนนั้นก็จะมี 4 เกรดให้เลือก มีเบนซิน 2 รุ่น แล้วก็มีไฮบริด 2 รุ่นนะครับรถผมเป็นปี 2019 นะครับถ้าณปัจจุบันเนี่ยในปี 2022 ก็จะมีให้เลือกแค่ เกรดเดียวเลยนะครับผมก็มีให้เลือกแค่รุ่นเดียวเลยเนาะตัวเบนซินเนี่ยก็จะตัดออกไปแล้วนะครับก็จะมีเฉพาะตัวไฮบริดที่ขายอยู่ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาอะไรเนี่ยก็เหมือนเดิมครับจะแตกต่างกันแค่ เรื่องตัวข้างในนะครับตัวฟีเจอร์ตัวฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมใช้งานมาตัว รถเนี่ยขอพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวรถของเขานะครับรับประกันเนี่ย5ปีเนาะแล้วก็จะมีการรับประกัน บางอย่างที่มันจะหมดไปภายใน 3 ปีนะครับผมใช้มาครบ 3 ปีแล้ว ก็หนึ่งแหละสิ่งที่ไปเคลมมาก็คือในเรื่องตัวไฟหน้าครับ ไฟหน้าตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับผมไปเคลมเปลี่ยนมาใหม่ก็คือมันจะมีคราบน้ำเข้าครับถามว่ามันมีผลต่อการใช้งานไหมอันนี้บอกได้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานแต่ว่าเราเห็นคนในกลุ่มเขาไปเคลมมาแล้วก็ไปเปลี่ยนมานะครับก็เลยได้เปลี่ยน ไฟทั้งสองข้างในส่วนของตัว ไฟท้ายด้านหลังก็ไปเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ใช้งาน Toyota C-HR อยู่นะครับถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ไปคุยกับศูนย์ดูนะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงได้บ้างเราก็จะได้แบบนะครับคราบน้ำเป็นยังไงตัวคราบน้ำมันก็ได้ไม่ได้เป็นแบบหยดน้ำให้เห็นแบบชัดเจนนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบคราบน้ำแบบวิ่งลงมาเหมือนเป็น อยู่ข้างในครับเราเช็ดไม่ออกเนาะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาแล้วถามว่ามันหายไหมเวลาขับตากฝนก็เจอเหมือนเดิมครับแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ไปครับเพื่อนๆก็โอเคนี่คือปัญหาที่ผมใช้งานมา3ปีแล้วเจอนะครับก็คือเคลมใหญ่ก็จะมีแค่เคลมตัวไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายส่วนปัญหาในด้านการใช้งานอื่นๆอันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหเป็นรถที่ขับแล้วผม ประทับใจมากๆครับ ก็คือไม่ค่อยเจอปัญหาเลยครับ ไม่เจอปัญหาเลยนะ ก็คือใช้งานปกติครับ ผมใช้งานทุกวันครับ แต่ว่าใช้งานไม่ได้แบบวันละเยอะกิโลนะครับ วันละประมาณ 3-4 กิโลเนี้ยครับ ไปทำงานขับกลับบ้านเนี้ยครับ แล้วก็มีบางวันที่จะต้องออกไปส่งของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ วันละประมาณเกือบ100โลเงี้ย ก็ใช้งานแบบเป็นประจำทุกวัน ปัญหายังไม่เจอนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ถ้าถามว่าเช็คระยะเป็นยังไงบ้างสำหรับรถยนต์ไฮบริดนะครับ ก็จะมีรอบที่แล้วก็คือรอบประมาณ 2 ปีครึ่งเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเช็คระยะประมาณ 6 เดือนครั้งนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยก็จะเป็น 6 เดือนครั้ง 6 เดือนครั้ง เพราะว่าผมใช้รถน้อยนะครับ ก็รอบละประมาณ1,000 กว่าบาทครับเพื่อนๆ ก็จะมีรอบ 2 ปีครึ่งเนี่ยหนักหน่อยก็คือมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็รอบล่าสุดเนี่ย ประมาณ 1,600 1,700 นะครับ ที่ได้ไปเปลี่ยนมารอบ 3 ปีเนาะ ก็ในเรื่องตัวการแบบ บำรุงรักษาเนี่ยถามว่ามันโอเคไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมโอเคมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยแพงจนเกินไปแพงจนเราที่แบบรับไม่ไหวนะครับ ประกันเป็นยังไงบ้าง ประกันตอนนี้เนี่ยผมต่อปีที่ 4 นะครับ ผมใช้ของทิพยะประกันภัยก็ ลดลงมาเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้เคลมครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณหมื่นกลางๆครับเพื่อนๆ ในเรื่องตัวประกัน แล้วก็ใช้งานมา ต้องบอกว่าในเรื่องการแบบประหยัดน้ำมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวรถยนต์ไฮบริดผมขับในโซนแบบบางนาสำโรง ก็รถค่อนข้างที่จะติดอยู่แล้วนะครับ ถ้าแบบไม่ได้ขี่ออกต่างจังหวัดเลยเนี่ยถังหนึ่งก็วิ่งได้ประมาณ 600 กิโลครับ ถังหนึ่งเติมไปก็ประมาณ 30 กว่าลิตรนะครับ แต่ถ้าเราแบบออกต่างจังหวัดเนี่ยก็ถังหนึ่งโอ้วิ่งได้ไกลเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ 700 กว่าโลเลยนะครับ ถ้าขี่แบบประมาณ 90 100 110 120 เร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวผมมาเขาค้ออย่างเงี้ยผมกดดูนะครับ ก็วิ่งไปประมาณ 400 กว่ากิโล ใช้น้ำมันไปประมาณ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไปประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ผมประทับใจมากๆเลย ค่าอย่างน้อยการใช้งานนะครับ แบบไม่ได้เค้นหนักมากเนี่ย ก็การกินน้ำมันก็อยู่ประมาณแบบไม่ต่ำกว่า 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าแบบคนที่แบบเท้าเบาๆหน่อยก็โอ้โหได้ไปนู่นครับ 20 กลางๆเลยนะกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ในเรื่องตัวอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ แล้วก็การใช้งานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆระวังนะครับ เวลาเรา แบบคนที่รักรถเหมือนผมเนี่ย เวลาเราขับตามรถ10ล้อหรือว่า ขับ ตรงที่แบบมันมีก้อนหินกระเด็นเงี้ยครับ ตัวสีของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะผมว่ามันบางนะ ผมว่ามันเป็นแบบ โดนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เป็นรอยง่ายมากๆเลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยป้องกันด้วยการที่แบบว่า เอาแบบ ที่เป็นแว็กที่เป็นแบบที่เขาเอาไว้ขัดสีผิวครับมาเคลือบแบบประมาณแบบ เดือนหนึ่ง2ครั้งเงี้ยครับพยายามเช็ดบ่อยๆพยายามหาวิธีป้องกันแบบให้มันได้เยอะที่สุดนะครับก็ช่วยได้ครับก็ทำให้รถเราแบบเวลาโดนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดรอยเท่าไหร่ยกเว้นที่แบบโดนอะไรหนักๆนะครับ ก็ผมดูในกลุ่มมาหลายๆคนก็เจอปัญหาเหมือนกันครับถ้าเป็นในเรื่องตัวสีค่อนข้างที่จะแบบบางแล้วก็ โดนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะเป็นรอยง่ายมากๆเลยนะครับ ในส่วนการขับขี่รถยนต์ไฮบริดเครื่อง 1.8 นะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยถ้าเราขี่ ประมาณความเร็วไม่เกิน 70 ไม่เกิน 60 เนี่ยก็ ตัว ถ้าแบตเตอรี่มันเหลือพอมันก็จะใช้โหมดตัว EV เนาะมันก็จะทำให้แบบตัวรถเนี่ย เงียบมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมชอบเวลาสตาร์ทเวลาเราสตาร์ทเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยเรากดปุ่มปุ๊บแล้วมันก็จะแบบคนข้างนอกไม่รู้ครับเอ้ยเนี่ยสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆไหลออกไปอย่างเงี้ยคนเขาก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยรถมันแบบติดเครื่องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นอะไรที่แบบคนเขาก็สงสัยคนเขาก็มองเนาะ ก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆครับสำหรับ feeling ในการขับขี่ตัวผมเองเป็นคนขับรถไม่เร็วมากครับก็ การขับรถการเร่งแซงอะไรต่างๆก็ผมว่ามันก็ทันใจสำหรับตัวผมอยู่นะแต่ว่าหลายๆคนได้ลองมาแล้วเขาก็บอกว่ามันอืดหน่อยนะครับแต่ตัวผมเองแล้วการใช้งานในชีวิตประจำวันการเร่งแซงรวมถึงการขึ้นเขาลงเขาอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ขี่ได้โอเคดีครับได้ปกติดีไม่ได้รู้สึกว่า รถมันอืดรถมันไปไม่ไหวนะครับตัวนี้เนี่ยไปได้ทุกที่เหมือนกันครับอย่างเช่นวันนี้ผมมาที่เขาค้อนะครับเพื่อนๆก็ ทางก็แน่นอนครับโอ้โหแบบ ก็มันก็อาจจะไม่ได้โหดมากแหละแต่ว่ามันก็แบบมาได้แบบสบายแบบชิลๆครับ อย่างเช่นทางลงมารีสอร์ทของผมเนี่ยมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแบบทางแคบๆแล้วถนนมันก็ไม่ได้ดีก็ยังมาได้ครับ ก็ถือว่า สำหรับการใช้งานเนี่ยก็โอเคมากๆช่วงล่างมันยังไงบ้างเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยเนาะสำหรับตัวรถยนต์ C-HR นะครับสำหรับช่วงล่าง ก็ตัวผมเองก็โอเคดีปกติดีนะครับแต่ว่าได้ลองถามเพื่อนๆหลายๆคนที่ลองนั่งนะครับเขาบอกว่ารถมึงเนี่ยก็นุ่มดีนะมันไม่สะเทือนเลยขี่ทางไกลก็น่าจะสบายน่าจะหลับดีแล้วก็ขับทางไกลก็น่าจะไม่เมื่อยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องตัว Cruise Control ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวเรดาร์เนาะที่เป็นตัวท็อปนะครับเพื่อนๆเรดาร์ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะกดติดตามรถคันหน้าได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ถึงจุดหยุดนิ่งแต่มันก็ช่วยให้เราแบบ แบบวางเท้าได้นะครับสำหรับการใช้งานสำหรับการเดินทางไกล โดยรวมแล้ว เป็นยังไงบ้าง3 ปีที่ใช้มาประทับใจไหมตัวผมเองผมประทับใจนะครับปัญหาที่เจอก็จะมีในเรื่องตัวน้ำเข้าหลอดไฟแค่นั้นเองแล้วก็ อื่นๆไม่มีเลยครับเรื่องที่แบบใหญ่ๆไม่มีเลยมีแค่นี้เองจริงๆ แล้วก็ในเรื่องตัวค่าบำรุงรักษาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับรอบละประมาณพันนิดๆมีรอบ2 ปี 6 เดือนเนี่ยที่หนักหน่อยเพราะว่าผม request ให้เขาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับก็ ประมาณนี้ นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มาพูดคุยมาแชร์ข้อมูลให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันเนาะ ก็โอเค ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ